นี่ครับในช่วงแรกของเราคู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำค่ำคืนวันนี้ครับไฟแดงเพชรพิชัย ฉ.อจลบุญนะครับ เจอกับฝ่ายน้ำเงินคือทัชววัฒนสุพงศ์ครับ121 ปอนด์ครับนี่คู่นี้อ่ะ เพชรพิชัย เนี่ยครับแม่เดินแล้วต้องชิงออกก่อนครับโอ้โหเดินแล้วปล่อยให้ทัชชิงออกก่อนแบบนี้ไม่ดีครับ
โดนแล้วเดินแล้วก็ไม่มีอาวุธนำด้วยนะครับจะเข้าไปคว้าอย่างเดียวหรือว่าตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนทัดเองก็มีแข้งขวาออกได้หนักๆแรงๆมีหมัดสลับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่ก็ออกได้เนื้อเน้นๆเลยนะครับนี่นะครับศอกเจาะยางเบียดเข้าไปไม่สนแล้วนะครับเพชรพิชัยพยายามจะเบียดปล้ำในอาศัยความใหญ่เอานะครับเริ่มจะตีได้บ้างเหมือนกันครับ
ง้างเข่ามาครับถีบไว้ครับทัดมายังไม่ออก เจาะล่างครับมาแต่ว่าจะกว่าจะเข้าไปถึงนี่จะโดนไปก่อนครับ
อ่ะนี่ครับอุ้ย ดูอ่ะตอนนี้จับได้แล้วครับเพชรพิชัยเด้งตีครับแม่ทัดก็ผลักออกไปครับแล้วก็มีแข้งคอยสกัดไว้นี่ครับ เอา มีศอกด้วยเพชรพิชัยบอกมา มาดูครับเดี๋ยวดูมาถึงตรงนี้นี่โอ้โหสถานการณ์กลับมาใกล้เคียงกันอีกแล้วครับพี่อาลี
พยายามจะเบียดพยักหน้าท้าทายเลยนะครับโอ้โหแต่ว่า3เม็ดนี่เอาเลยครับ ดูนะครับจับได้แล้วนอกกับในนะครับจับได้นี่ดูว่าเพชรพิชัยจะตีได้หนักๆแรงๆแต่ถ้าเดินช้านี่ก็จะโดนแข้งขวานะครับของทัศน์นี่สาดเข้าใส่โอ้แต่ละเม็ดนี่เนื้อเน้นเน้นไม่ปนน้ำเลยครับ
โอ้ยบางหน่อยครับบางหน่อยครับคู่แรกที่รอคอยโดนเข่ากระเด็นไปแล้วครับมาโอ้ยเอาตี โอ้ยชุดนี้ครับของเพชรพิชัยเพชรพิชัยตีไปครับว่าไม่สู้ในเท่าไหร่ครับฟันศอกก่อนจบครับ
ยังคงเดินต่อเนื่องเลยนะครับเพชรพิชัยแต่ว่าเดินเข้าไปไม่มีอาวุธนำอย่างที่บอกก็จะโดนแข้งขวาก่อนนะครับต้องฝ่าแข้งขวาแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดด้วยเอาขยับเข้าหาเป้าหมายวงในอย่างเดียวจะจับได้หรือไม่ได้นะครับก็อยู่ที่ว่าทัดเองไหนนี่ก็พยายามจะไล่แขนล็อกแขนเอาไว้เหมือนกันครับ
โอ้โหตื่นเต้นครับผ่านไปเกือบ2 นาทียกที่4ครับยังตื่นเต้นครับแข้งกับเข่าคุณชอบใครครับหาตัวเจอไหมเพชรพิชัยแข้งขวาโดนเตะโดนเตะโดนต่อยไปก่อนมาแต่ว่าเป็นประเภททนมือทนเท้าอยู่แล้วอ้าวเดินยิ่งโดนยิ่งเดินหาตัวเจอไหมอ้าวแทงได้ทีหนึ่งครับมาแต่โอ้โหยัดด้วยแข้งขวามาครับทัด
มานี่ครับแม่เพชรพิชัยบอกแม่ทำได้ทำไปทำได้ทำไปขอผมจับแล้วก็นี่ครับนายครับโอ้โหแม่โอ้ยเอาแม่ใครอยู่บนใครอยู่บนเพชรพิชัยอยู่บนอีกครับ
โอ้โหสถานการณ์ยังใกล้เคียงกันจริงๆนะอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆเอาเพชรพิชัยนั้นโดนเยอะแต่ก็ดื้อในนี่ได้เปรียบนอกก็เป็นทัดแล้วครับที่ออกแข้งได้หนักๆแรงๆมาดูกันที่วงในตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ
เป็นมวยไฟเตอร์จะจริงๆต้องเดินนะครับถ้าไปมาชกตั้งรับชกตั้งรับเดี๋ยวมาอ้าวบิดไปเสียบมาครับของทัศน์ครับกรรมการนรินทร์แยกครับลากมากลางเวทีผ่านไป1 นาทียกสุดท้ายครับ
นี่ครับ โอ้ยขวาของทัศน์ครับ ไหนจับของแต่ว่าโดนกดแขนขวาอยู่ครับโอ้ยนี่ครับ มาชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันน่าดูเลยครับนี่ขนาดยก5แล้วครับยก5ยก5ขวาทัศน์ไปอ่ะเพชรพิชัยเพชรพิชัยหาตัวอยู่หาตัวอยู่ทัศน์
กำลังขยับเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าทัศน์นั้นมันอกมั่นใจเหมือนกันนะครับดูว่าชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีแข้งขวานี่คอยสาดเข้าใส่เพชรพิชัยเองก็จะดูช้าลงไปหรือเปล่านะครับไม่เดินนะครับในเอาพยายามจะเบียดโอ้ ทัศน์ไม่ยอมให้ปล้ำไหนนะครับผลักออกแล้วก็มีแข้งขวาตามน้ำไปอีกเม็ดหนึ่งนะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ใบสุดท้ายไปทางไหนครับทัศน์ขออภัยครับขออภัยไฟแดงครับไฟแดงเพชรพิชัยนะครับไฟแดงเพชรพิชัย ฉ.อจลบุญครับโอ้โหชนะคะแนนทัศน์ววัฒนสุพงศ์แบบสนุกเลยครับ